เชิญครับ
ตามข้อ 9ทำหน้าที่ตามข้อ
ครับ
9 ขอบคุณท่านเลขามากที่ส่ง ข้อบังคับให้ท่านประธานได้อ่าน หน้าที่ท่านประธานครับทำตามข้อบังคับ105ครับ ทำตามข้อบังคับ105มีข้อสังเกตต้องให้สภาลงมติต้องให้สภาลงมติ
ก็ลงมติไงครับก็ลงมติไงครับ
แต่ท่านให้เสนอยติเสนอทำไม แต่ท่านให้เสนอยติเสนอทำไม ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกตท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ ท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ แค่นี้เองครับ แค่นี้เองครับ ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสอขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้าหน้าไม่ต้องชี้หน้าหน้าไม่ต้องชี้หน้า ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า อยากเป็นก็ขึ้นมา อยากเป็นก็ขึ้นมา อยากเป็นก็ขึ้นมา